สวัสดีครับผมพาพี่พาน้องมาไหว้รถนะครับไหว้แม่ย่านางนะครับ บ่ว่ารถหยังก็ไหว้นะครับคือว่ามอไซค์ก็ได้ รถยนต์ก็ได้นะครับไหว้เป็นการดีนะครับ คือ ปีนี้บ่ยังก็บ่มีการเคลมนะครับก็รอด มีอุบัติเหตุนะครับบ่ได้เคลมนะครับ ปลอดภัยถือว่าโชคลาภนะครับ พี่น้องก็ บ่เชื่อก็ ลองเบิ่งนะครับแต่ว่าบางคนก็สิว่าบ่ดีนะครับก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยว่ายังก็มาถ่ายทำให้เบิ่งนะครับ เป็นการดีบ่นะครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อฮีต12ของ14ของเฮานะครับ ก็รักษาไว้นะครับที่บ่ดี ก็พิจารณานะครับผลกาลเวลามันสิพิสูจน์นะครับ ถึงอุบัติเหตุหน่อย ถ้าเกิดอุบัติเหตุครับอาจจะเป็นหน่อยนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่หนักนะครับก็ถือว่าเป็นการดีนะครับ นะพี่น้องอย่าลืมเด้อ ลองไหว้เบิ่งแหน่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพาพี่พาน้องมาไหว้รถนะครับไหว้ แม่ย่านางนะครับ ก็เป็นฮีตเก่านะครับบางคนก็ไหว้บางคนก็บ่ไหว้นะครับพี่น้องแต่บ่ยันสิไหว้ทุกปีนะครับฤดูปีใหม่นะครับช่วงนี้นะครับเทศกาลปีใหม่นะครับ ออกใหม่ปีใหม่ว่างๆก็เฮ็ด บ่ยันเกิดวันศุกร์นะครับก็เลยเป็นโอกาสดีปีใหม่พร้อมนะครับ ก็ได้ ทำการไหว้นะครับไหว้มีหยังแน่ครับพี่น้องมีธูป เก้าดอกไก่ เหล้าไหไก่โตก็มีผลไม้หาอย่างนะครับน้ำแดงนะครับไหว้แม่ย่านางนะครับ ผ้าแพรบางคนก็ เอาผ้าถุงนะครับผ้าถุงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเนาะพี่น้อง ว่าย่างก็เอาผ้าแพรนะครับผ้ารถนะครับ ก็มีคำอธิษฐานนะครับ คำอธิษฐานพี่น้อง เสิร์ชเบิ่งครับใน Google นะครับ บางคนก็เชื่อนะครับพี่น้องบางคนก็ เชื่อในสิ่งนี้บางคนก็บ่เชื่อนะครับแต่ว่าก็ยังก็นับถือเป็น ฮีตเก่านะครับของโบราณ เป็นการดีนะครับแต่ว่า เราก็บ่เห็นนะครับว่า สิมีจริงบ่แต่ว่าก็ถือว่านับถือนะครับ เพราะว่าแม่ย่านางนะครับบ่แม่นว่าอันอื่นอันไกลนะครับคือแม่ย่านางก็คล้ายๆเทพนะครับในความคิดบ่าวยันว่าคล้ายๆเทพ เทพคุ้มครองรถ เรานะครับเวลาเดินทางนะครับ เวลาเดินทางปลอดภัยนะครับอย่างน้อยๆเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะน้อยลงจังซี่นะครับ ในความคิดในความเชื่อของ บ่าวยันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองก็ลองไหว้เบิ่งนะครับคือปีนี้บ่าวยันปลอดภัยนะครับบ่มีอุบัติเหตุ สำหรับรถคันนี้นะครับปีนี้ถือว่าปลอดภัยนะครับบ่มีการเคลมนะครับ ถือว่าโชคลาภนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับเล็กๆน้อยๆอาจจะมีประโยชน์นะครับ คือไหว้แล้วมันดีนะครับ ลมแห้งเลยพี่น้องได้ยินบ่เรื่องลมแห้งปื๊ดปื๊ดปื๊ด หนาวเย็นๆครับช่วงนี้ มันก็ ขอให้โชคให้ลาภนะครับเนาะพี่น้อง บ่โชคบ่ลาภก็ขับรถปลอดภัยนะครับก็ดีแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องเข้ามาติดตามเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ พี่น้องปีใหม่แล้วก็ต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อโชคลาภเด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นความรู้บางคนก็อาจจะลืมนะครับ เฮ็ดไปนะครับบ่เฮ็ดหลายก็มีจังซี่หรอกครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม